ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับเป็นที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ เนื้อที่10ไร่เต็มนะครับติดถนนสุวรรณศรเส้น33เส้นนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกสี่แยกสาราลำดวนนะครับเป็น ตลาดสาราลำดวนนะครับไฟแดงสาราลำดวนนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้จะเป็นตลาดทั้งตลาดเช้าตลาดเย็นแล้วก็ ตลาดสดนะครับตรงนี้เลยนะครับ ที่ดินจะห่างจากตลาดสาราลำดวนไปเพียงแค่2 กิโลเท่านั้น นี่นะครับจะเป็นตลาดใหญ่เลยนะครับ มี ตลาด ทุกวันนะครับเป็นตลาด สาราลำดวนเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นรองตัวเมืองสระแก้วนะครับตลาดตรงนี้ ที่ดินเราก็จะวิ่งออกจากตลาดศาลาลำดวนเนี่ยนะครับไปเพียงแค่2 กิโลนะครับจะอยู่ติดกับ โรงงานแผ่นชีตนะครับหรือสิงโตคู่นั่นเองนะครับ เราวิ่งขึ้นไปด้านนี้นะครับจะไปที่สระแก้วนะครับ เนี่ยนะครับวิ่งไปเนี่ยจะไปสระแก้วนะครับ นี่นะครับ ขึ้นไปนี่จะไปสระแก้วแล้วก็ถ้าไปด้านหลังก็จะไปสี่แยกกบินบุรีนะครับแล้วก็ ไปสี่แยกกบินบุรีแล้วก็จะไปที่ นครนายกนะครับ ไปที่กบินบุรีปราจีนบุรีนครนายกนะครับถ้าไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้เป็นตลาดผักนะครับศาลาลำดวนนะครับ ที่ต้องการจะขายนะครับเราก็จะวิ่งจากตลาดศาลาลำดวนเนี่ยนะครับมา2 กิโลนะครับ ระหว่างทาง2 กิโลนี้บัตรจะไม่ตัดเลยนะครับบัตรจะให้ชม จะได้ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสุวรรณศรนะครับ ถ้าเรามุ่งหน้าตรงไปก็จะไปที่สระแก้วนะครับ ไปที่สระแก้วไปอรัญนะครับไปจันทบุรี บุรีรัมย์นะครับไปได้หมดเลยนะครับถนนเส้นนี้เป็นถนน4 เลนนะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับเนื้อที่โฉนดคุดแดงนส4จนะครับโฉนด2ใบนะครับ โฉนด2ใบรวมแล้วได้10ไร่เต็มนะครับ นี่นะครับพอเราวิ่งมาถึงตรงนี้จะเป็น ที่เพาะต้นไม้นะครับมีต้นไม้แล้วก็จะเป็นโรงเรียนนะครับ นี่นะครับจะเป็นโรงเรียนเป็น นี่นะครับเป็นโรงเรียนนะครับตรงนี้ นะครับ พอเลยโรงเรียนไปนะครับก็จะมองเห็นตรงนั้นเขาเรียกสิงโตคู่นะครับ ที่ดินแปลงที่จะขายนะครับติดสิงโตคู่เลยนะครับเป็น ร้านแผ่นชีตนะครับแผ่นมุงหลังคานะครับ ตรงนี้ แล้วก็ที่ดินเราจะอยู่แนวทางตรงด้วยนะครับเนี่ยนะครับออกมา2 กิโลก็จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ที่ดินเราจะติดกับร้านแผ่นเนี่ยนะครับเขาเรียกร้านสิงโตคู่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ สิงโตคู่นะครับ ร้านแผ่นชีตนะครับ แล้วก็พอเลยร้านแผ่นชีตไปนะครับ ก็จะเป็นที่ที่ต้องการจะขายนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ ติดถนนสุวรรณศรนะครับ หน้ากว้างติดถนนสุวรรณศรเนี่ยนะครับ85 เมตรนะครับ เนี่ยติด นี่เลยนะครับ85 เมตร ที่ต้องการจะขายนะครับ เป็นที่สวนมันนะครับ เนี่ยนะครับที่มองเห็น ที่ติดกับกำแพง ร้านสิงโตคู่เนี่ยเป็น ทางสาธารณะนะครับ เป็นทางสาธารณะ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตพาเดินชมด้านล่างเลยนะครับ นี่นะครับ บัตรลงมาด้านล่างนะครับ ตรงข้ามกันไปก็จะเป็นที่เพาะพันธุ์ต้นไม้นะครับ แล้วก็เป็นที่ทำการ อบต.นะครับ ที่ต้องการจะขายนะครับนี่เลยนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้ ติดกับโรงงาน สิงโตคู่นะครับ เป็นโรงงานแผ่นชีตนะครับ นี่นะครับ แปลงที่จะขายนะครับก็คือนี่นะครับ หน้ากว้างตามถนนไปอยู่ที่85 เมตรนะครับ ก็คือแปลงนี้ ระดับก็ slope ตาม นี่เลยนะครับ ระดับก็ slope ตาม นี่นะครับ slope ลงไปนิดๆนะครับ ตามแนวทางนะครับ แต่ถ้าเราปรับถม ตกแต่งให้เสมอนี่จะสวยเลยนะครับ หน้ากว้าง85 เมตรนะครับ แล้วก็ ลึกยาวเข้าไปนะครับ ตามสวนเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรให้ชมรูปแปลงจำลองก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาเดินชม ขออนุญาตวางนะครับ นี่นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ โฉนด2ใบนะครับ ใบละ5ไร่นะครับ แต่ตรงเนี้ย อันนี้เป็นสิงโตคู่นะครับ แล้วก็ทางตรงเนี้ยที่บัตรเดินอยู่เป็นทางสาธารณะ นะครับ ทางสาธารณะยาวเข้าไปด้านหลังเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทางเจ้าของกันเป็นทางไว้นะครับ อยู่ที่6 เมตร นะครับ กันเป็นทางไว้แค่มาชนมุมแปลงนะครับ เป็นโฉนด2ใบนะครับ อันนี้คือเขาแบ่งออกไป แบ่งเป็นทางเฉยๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะ เป็นแปลงเดียวกันนะครับ แต่แบ่งทางออกไปนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เราก็ใช้สอยประโยชน์ ตอนนี้ก็คือปลูกมันอยู่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โฉนด2ใบรวมกันนะครับ10ไร่เต็ม หน้ากว้าง85เมตรนะครับ แล้วก็ลึกยาวเข้ามานะครับ รูปแปลงจะเป็นโฉนด2ใบจะประติดประต่อกันอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นสี่เหลี่ยม ทั้ง2ใบเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลย เป็นที่ดินทรายนะครับเป็นที่ดินทราย เนี่ยนะครับเป็นที่ดินทราย ระดับก็ไม่ต่ำกว่าถนนเท่าไหร่นะครับก็ใกล้เคียงกับถนนนะครับแต่พื้นที่ จะ slope ลงตามถนนเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ ปัจจุบันเนี่ยทางคุณพี่เจ้าของนะครับให้คนปลูกมัน นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าให้เขาเช่าหรือว่าปลูกเองนะครับเพราะว่าตรงนี้บัตรยังไม่ได้ถาม นะครับ นี่เลยนะครับ ตั้งแต่แนวทางที่บัตรจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็ยาวลงมานะครับ ยาวลงมานะครับเนี่ย85 เมตรนะครับ ก็เกือบถึงเสาไฟต้นที่2นู้นเลยนะครับ หน้ากว้าง85 เมตรนะครับแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมนะครับที่ปลูกมันอยู่เนี่ยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ยาวเข้าไปด้านหลังนะครับ แปลงที่1นะครับจะมีหลักเขตอยู่นะครับนะที่มองเห็นเสาปูนอยู่นะครับ จะมีเสาปูนอยู่แล้วก็แปลงที่2ก็คือติดกันไปนะครับก็คือ หน้ากว้าง85 เมตรแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับ10 ไร่นะครับตรงนี้นะครับ ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ ได้ที่เบื้องต้นนะครับที่บัตรได้คุยเมื่อเช้านี้ นะครับ ราคาที่ตั้งไว้นะครับ10 ไร่ นะครับ10 ไร่เต็มติดถนนสุวรรณศรเนี่ยนะครับ ตั้งไว้อยู่ที่13 ล้านนะครับ แต่ ถ้า12 ล้านนะครับ ทางคุณพี่เจ้าของบอกว่าให้ทาง ผู้จะซื้อช่วยออกค่าโอนครึ่งหนึ่งประมาณนี้ นะครับที่คุยคร่าวๆนะครับแต่ราคาตอนนี้ตั้งไว้อยู่ที่13 ล้าน นะครับก็ตกไร่ละ1,300,000 บาทนะครับ1,300,000 บาทนะครับต่อไร่นะครับ ติดกับโรงงาน แผ่นชีทเลยนะครับโรงงาน แผ่นชีทนะครับโรงงานกระเบื้องด้วยนะครับแล้วก็เขาเรียก ร้านสิงโตคู่นะครับ เนี่ยนะครับที่มองเห็นป้ายนะครับ แล้วของเราก็จะติดกับเขา นู่นเลยนะครับความยาวแปลงก็จะไปพอๆกับเขาเลยนะครับโฉนด2ใบนะครับ หน้ากว้างก็เราอาจจะกว้างกับเขานิดนึงนะครับของเขา หน้ากว้างอยู่ที่60 เมตรแต่ของเราเนี่ยกว้างอยู่ที่85 เมตร นะครับ ระดับก็ จะเสมอถนนนะครับแล้วก็จะ slope ลงนะครับ ถนนก็จะ slope ลงอย่างนี้นะครับถนนวิ่ง slope ลงไปนะครับแล้วก็ระดับก็จะ slope ลง ด้านนี้จะต่ำกว่าถนนนะครับประมาณสัก ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ประมาณสัก1 เมตรนะครับเฉพาะด้านนี้นะครับแต่ด้านนี้ก็เสมอลงมาก็ เราสามารถที่จะปรับถมแค่ด้านนี้ก็ เสมอถนนก็จะได้พื้นที่สวยๆเลยนะครับ ไร่ ถ้าคิดเป็นไร่ก็ไร่ละ1,300,000 บาทนะครับแต่ก่อนนี้เจ้าของตั้งไว้1.5 ล้านนะครับ ตั้งไว้ไร่ละ1.5 ล้านแล้วก็ 10 ไร่ก็ 15 ล้านนะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ 13 ล้านนะครับ ก็ตกไร่ละ130,000 1,300,000 บาทนะครับ1,300,000 บาทนะครับ ตกไร่ละ1,300,000 บาทนะครับ10 ไร่ก็ 13 ล้านนะครับ ราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้อีกนะครับ ที่ทาง คุณพี่เจ้าของแจ้งไว้นะครับ ระดับก็ slope ลงมาเนี่ยนะครับ ราคาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เนื้อที่ 10 ไร่เต็มนะครับ แล้วก็ ห่างตลาดศาลาลำดวนนะครับ เพียงแค่ 2 กิโลนะครับ ที่บัตรขับรถมาเมื่อกี้นะครับ ทางตลาดศาลาลำดวนนะครับ วิ่งมา 2 กิโลนะครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับ ตรงนี้น่าจะเป็นสำนักงานอบต.หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ตรงข้ามกันไปนะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปที่โรงพยาบาลนพรัตน์ตัวเมืองสระแก้วนะครับ เข้าตัวเมือง จากตรงนี้วิ่งเข้าไปอีกแค่ 8 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ก็เข้าในตัวเมืองเลยนะครับ ก็ห่างโรงพยาบาลนพรัตน์ตัวเมืองสระแก้วเพียงแค่ 8 กิโลเท่านั้น นะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้ามาจากรังสิตระยะทางอยู่ที่ 178 กิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิ 160 กิโลนะครับ ชลบุรีนะครับ 158 กิโลเท่านั้นนะครับชลบุรีนะครับ ฉะเชิงเทรา124 กิโลนะครับ ด้านท้ายก็มองเห็นวิวเขาด้วยนะครับเนี่ยมองเห็นวิวเขาค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ที่ดินโซนนี้นะครับ ถ้าติดถนน สุวรรณศรเส้น 33 เนี่ยนะครับ ถ้า ติดถนนสุวรรณศรเนี่ยตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ ยิ่งใกล้ตัวเมืองราคายิ่งแพงนะครับ แต่รอบข้างเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณไร่ละ2.5 ล้านถึง 3 ล้านนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ที่บัตรสอบถามดูนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่2.5 ล้านถึง 3 ล้าน นะครับ ยิ่งอยู่ใกล้ตลาดศาลาลำดวนเข้าไปก็ ราคาก็อยู่ประมาณไร่ละ2.5 ล้านนะครับ ถ้าเข้าไปในโซนตัวเมืองสระแก้วนะครับ ราคาไร่ละ4 ล้าน 5 ล้านนะครับ แต่ตรงนี้ยังขายอยู่ที่ไร่ละ1,300,000 บาทนะครับ แต่ราคานี้ยังลดหย่อนได้ นะครับ เพราะว่าเจ้าของเดือดร้อนจริงๆนะครับ ก็ต้องการที่จะขายจริงๆ นะครับ ก็เลยราคาก็ลดลงมาเรื่อยนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่นะครับ อาจจะทำเป็นโกดังพักสินค้านะครับ หรือจะทำเป็น ร้านส่งร้านวัสดุก่อสร้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หน้ากว้าง 85 เมตร ก็กำลังสวยเลยนะครับ ที่วัด แอปลิงนะครับ เอาแอปลิงวัดคร่าวๆนะครับแอปลิงเขาเรียกแอปลิงแอปลิงนะครับ ได้หน้ากว้าง 85 เมตรนะครับ รูปแปลงโฉนด 2 ใบ ประติดประต่อกันแล้วได้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สวยๆเลยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมานะครับเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับมีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตร ก็ขอกราบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดอันนี้ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับบัตรก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะครับ เพื่อนๆน้องๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆคุณทุกท่านนะครับน้องๆทุกท่านนะครับที่ประสบกับน้ำท่วมนะครับอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้น้ำแห้งไวๆนะครับแล้วก็ ขอให้สู้ๆไปด้วยกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็เข้าใจนะครับสถานการณ์นะครับ เราก็ช่วยได้เป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าเรา ช่วยไม่ได้หมดนะครับทุกจังหวัดนะครับเราก็ช่วยจังหวัดที่ใกล้เคียงนะครับก็ช่วยๆกันไปนะครับ ช่วยๆกันไป เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่น้ำใจดีที่มีความช่วยเหลือกัน นะครับ อันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้บัตรขอจบ ที่ดินนะครับ10 ไร่เต็มนะครับโฉนดคุดแดงนส4จ2ใบนะครับ ฝั่งนี้น่าจะอยู่ตำบลโคกปีค้องอยู่นะครับอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับแต่ฝั่ง ตรงข้ามกันไปเป็นตำบลศาลาลำดวนนะครับฝั่งนี้เป็นตำบลโคกผีค้อง ตำบล ศาลาลำดวนจะอยู่ฝั่งด้านขวามือนะครับฝั่งซ้ายมือฝั่งเราเนี่ย จะเป็น ตำบลโคกผีค้องนะครับแล้วก็เข้าไปก็จะเป็น ตำบลอำเภอเมืองนะครับเป็นตำบลสระแก้วแล้วก็อำเภอเมืองสระแก้วนะครับเข้าไป ข้ามคลองไปนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์ นะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ